สวัสดีทุกคนตอนนี้พี่ฟ้าอยู่ที่เชียงรายนะครับเดี๋ยวพี่ฟ้าขอเก็บข้าวของแล้วก็ไปหาอะไรรับประทานก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเล่ารายละเอียดให้ฟังว่าพี่ฟ้ามาทำอะไรที่จังหวัดเชียงรายนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ร้านสลุงคำนะครับเป็นร้านอาหารเหนือสูตรดั้งเดิมนะครับที่มีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปีนะครับทุกคนอร่อยมากมาครับทุกคนสำหรับใครที่ยังงงอยู่ว่าพี่ฟ้ามาทำอะไรที่จังหวัดเชียงรายนะครับวันนี้พี่ฟ้ามาทำพิธีเสริมดวงชะตาที่วัดพระธาตุดอยตุงนะครับผมมาครับเดี๋ยวพี่ฟ้าจะขยาย detail ให้ฟังนะครับพระธาตุดอยตุงเนี่ยเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของปีกุลนะครับซึ่งชงกับราหู และวันนี้ดันเป็นวันราหูย้ายราศีนะครับผมเราเลยก็มาทำพิธีเสริมดวงชะตากันนะครับผมก็หลังจากที่เราทำพิธีในตอนเช้าเสร็จแล้วเราก็แวะมาดูบรรยากาศของวัดนะครับบอกเลยว่าสวยมากวิวหลักล้านเลยนะครับผมแล้วมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับเราก็จะแวะกราบหลวงพ่อกันสักหน่อยนะครับผมหลังจากนั้นหลวงพ่อเราจะพาไปชมสกายวอล์กนะครับของวัดพระธาตุดอยตุงเลยนะครับบอกเลยว่ากำลังสร้างอยู่นะตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับแต่รับรองเลยว่าสวยมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมและนี่นะครับก็คือสกายวอล์กที่พี่ฟ้าเอ่ยไปเมื่อข้างต้นนี้นะครับบอกเลยว่าสวยงามมากตรงพื้นเนี่ยบอกเลยว่าจะทำเป็นกระจกนะเหมือนต่างประเทศเลยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่านะครับทุกคนตอนนี้เราก็กำลังเดินชมบรรยากาศรอบๆของวัดพระธาตุดอยตุงนะครับบอกเลยว่าสถานที่แต่ละจุดเนี่ยวิวสวยงามมากแถมบรรยากาศยังดีแบบสุดๆไปเลยนะครับและตอนนี้ก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะครับผมเรากำลังจะทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับและบูชาเทพเทวดานพเคราะห์นะครับก็จะมีการสวดมนต์พรมน้ำมนต์นะครับผมแล้วก็เสร็จสิ้นพิธีกรรมของวันนี้ครับเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวพี่ฟ้าจะพาไปไหนกันต่อเดี๋ยวยังไงก็คอยติดตามกันที่ อี พี หน้าเลยครับทุกคน